สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบีเฮิร์บ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกตามเคยกับรายการข่าวเด่นประเด็นดัง นะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 2 มกราคม พ.ศ.
ครับ
2565 ถือว่าเป็นวันปีใหม่ของ ดิถีขึ้นปีใหม่ของคนไทยด้วยกันนะครับ
ครับ
ก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะ
ครับ
นะครับในช่วงปีใหม่
แล้วก็ชมเรารายการข่าวเด่นประเด็นดังไปนานๆนะครับ
นะ ครับผม
ปีนี้ก็ต้องบอกว่าพี่อิทครับแน่นอนในปีที่ผ่านมาหลายๆท่านก็ทราบอยู่แล้วเศรษฐกิจไม่ดีทุกอย่างไม่ดีโรคระบาด
ครับ
รวมถึงนะฮะหลายๆคนเนี่ยประสบปัญหาหลายอย่างเลย
ครับ
ปีที่ผ่านมาถ้าไม่ดีก็ให้ผ่านพ้นไปเนาะพี่เนาะปีนี้ว่ากันใหม่แต่รวมถึงเรื่องของโอมิครอนที่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามาแรงจริงๆ
ครับ ครับ
สายพันธุ์นี้ แน่นอนครับใน2ปีที่ผ่านมาหรือ2ปีกว่าที่ผ่านมา พี่ก็ทราบอยู่แล้วหรือว่าคุณผู้ชมทราบอยู่แล้วว่าเราเจอสายพันธุ์ต่างๆมาหลายสายพันธุ์ก็ต้องเริ่มตั้งแต่อู่ฮั่นเป็นสายพันธุ์แรกที่เข้ามาระบาด
ครับ ครับ
ต่อมาเรามาเจออัลฟา สายพันธุ์อัลฟาแล้วก็มาเจอเดลต้า
ครับ
ตอนนี้สายพันธุ์ที่4เรามาเจอโอมิครอน
ครับ
แน่นอน Universal Prevention ดูแลตัวเองต้องคลุมทั้งจักรวาล ใช่ไหมครับพี่
เราจะมีที่5อะไรอีกไหมโควิด
โอ้โหตอนนี้นะพี่อีทต้องซื้อเจล ต้องซื้อแมส
ครับ
แล้วก็ต้องซื้อไอ้ชุดตรวจ ATK อีก
ครับ
ราคาหมูตอนนี้ก็โหดเหลือเกิน ต้องบอกว่าโอ้โหมันประเดประดังกันเข้ามาหลากหลาย อย่างจริงๆนะพี่อีทเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านแล้วก็ปีนี้ขอให้เป็นปีที่ดีนะพี่นะ
จริง อ่ะ ครับ
ครับ
ในช่วงเทศกาลของปีใหม่
ครับ
นะ เขาก็ จัดงานปีใหม่กันแต่อันนี้เขา เป็นหนุ่ม
ครับ
เขาเรียกว่าหนุ่มออกจะค่อนข้างที่จะเถื่อนๆหน่อยเขา ไปยิงปืนกลางงานเลี้ยงปีใหม่บาดเจ็บไป3คนนะ
เถื่อนเถื่อนนี่เป็นยังไงพี่
ก็ เนี่ยนะฮะที่จังหวัดอ่างทอง
อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไปรวบหนุ่มยิงปืนกลางงานเลี้ยงปีใหม่บาดเจ็บ3ราย
ครับ
หลังเมื่อคืนที่ผ่านมามีเหตุกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย ก่อเหตุการใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงผู้อื่น มีผู้ได้รับบาดเจ็บทราบชื่อว่านายธีทวัฒน์รังสรรค์อายุ 28 ปีถูกยิงได้รับบาดเจ็บที่บริเวณท้อง และก็นายอดิศักดิ์เกตผาสุขอายุ 27 ปีถูกยิงได้รับบาดเจ็บที่บริเวณ เอวแล้วก็นายทศพร หอมชะเอมอายุ 25 ปีถูกยิงได้รับบาดเจ็บที่บริเวณแขนขวา นะครับ
ครับ
เหตุที่เกิดเนี่ย ที่บริเวณสนามฟุตบอลวัด ทุ่มราย ตำบลบ้านลีอำเภออ่างทองจังหวัดอ่างทอง นะ ก็ เหตุเกิดแล้วก็หลบหนีไป
ครับ
นะครับหลังเกิดเหตุเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้ร่วมกันสืบสวนหาข่าวติดตามคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้จงได้
ครับ
และจากการตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนขนาด 9 มม.จำนวน 1 ปลอก ตกอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุและจากการสอบสวน สอบถามนายพงษ์นรินทร์บุญขยายอายุ 22 ปีพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
อืม
ได้เล่าให้ฟังว่า
ครับ
ก่อนเกิดเหตุ นะครับ ก็มีกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านได้จัดงานเลี้ยงปีใหม่ที่บริเวณสนามฟุตบอล ภายในวัด กระทุ่มรายตำบลบ้านหลี่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเนี่ยนะฮะ โดยภายในงานมีดนตรีแล้วก็ร้องเพลง มีการปูเสื่อนั่งดื่มสุรากันเป็นกลุ่มๆนะฮะ กระทั่งเวลาประมาณเที่ยงคืน หลังจากงานเลี้ยงได้เลิก แต่ยังมีวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งบางกลุ่มเนี่ย ที่มีการนั่งรวมกันดื่มสุรา
อืม
ระหว่างนั้น นายพงษ์นรินทร์ได้ยินเสียงกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะกันเสียงดัง จึงหันไปดูปรากฏว่าได้ยินเสียงอาวุธปืนดัง 4-5 นัด
อืม
นะฮะและก็เห็นนายอนันต์ชัย ทรัพย์ทวีศรีเนี่ยยืนถืออาวุธปืนอยู่ แล้วก็ยิงผู้อื่นได้รับบาดเจ็บเห็นเลย
อืม
ว่านายคนนี้เป็นคนยิงหลังจากการเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้รวมตัวกันเนี่ย
ครับ
นะครับรวบตัวนายอนันต์ทรัพย์ทวีเสวีเนี่ยอายุ 41 ปี
อืม
ผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุพร้อมอาวุธปืนยี่ห้อ ทานโครสเป็นโครสนะ โครสขนาด 9 มม. จำนวน 1 กระบอกนำตัวมาสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรอ่างทองโดยนายอนันต์ชัยเนี่ยให้การรับสารภาพว่า เห็นกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะกันจึงเข้าไปห้ามแต่กลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวกูเข้ามาจะทำร้ายจึงชักอาวุธปืนยิงเข้าไป2 นัดที่กลุ่มวัยรุ่นได้รับบาดเจ็บสาหัสหลังจากเกิดเหตุก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนเข้ามอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
อืม
หลังจากสอบสวนเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงควบคุมตัวนายอนันตชัยเนี่ย ไว้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าไปห้าม
อืม
แต่ห้ามผิดวิธี
ครับ
นะ
อืม
ก็วัยรุ่นเขาบอกว่าวัยรุ่นเนี่ยกรูจะเข้ามาใส่เขาก็เลยยิงสวนไปเพื่อป้องกันตัว
อืม
เนี่ย เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทองปีใหม่
พกพาอาวุธปืนด้วยไปในที่สาธารณะ
ก็คงจะโดนหลายข้อหา
โอ้หลายข้อหาแล้วถ้าปืนนี้ไม่มีทะเบียนยิ่งโอ้โหไปอีกต้องไปอีกนะฮะ
นะ อันนั้นก็จำคุกอยู่แล้ว9 เดือน
เรียกได้ว่ามีความผิดแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
เรื่องของอาวุธปืนคุณผู้ชมผมมีข่าวหนึ่งข่าวนี้เนี่ยบอกเลยว่าก่อนปีใหม่ก็ทราบอยู่แล้วว่า เอ๊ะจะเจอข่าวแบบนี้ไหมหรือจะต้องเล่าข่าวแบบนี้อีกกี่ครั้งอีกกี่ปี
ครับ
นั่นก็คือเรื่องของ เฉลิมฉลองปีใหม่โดยการยิงปืนขึ้นฟ้าพี่อีท
ครับ
เรื่องแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้วมันไม่น่าจะมีขึ้นในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มันควรจะหมดไปได้ละเพราะว่าไอ้การยิงปืนขึ้นฟ้าการฉลองปีใหม่เนี่ยนะครับมันทำให้หัวกระสุนเนี่ยมันล่วงลงมาเป็นแนวดิ่ง90องศาแล้วต้องบอกว่าวิถีของกระสุนเนี่ยมันไปแบบไม่มีขอบเขตอ่ะพี่อีทไม่รู้ว่ามันไปทางไหนแต่ปรากฏว่าเนี่ยบ้านเนี้ย
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าเคราะห์ดีไม่ใช่ว่าโชคร้ายเรียกว่าเคราะห์ดีที่กระสุนปริศนามันตกเฉี่ยวหัวคุณพ่อวัย33ปีไปหน่อยนึง
ครับ ครับ
แล้วก็ไปอยู่ข้างที่นอนของทารก
อืม
นะครับก็คือลูกนั่นเองนอนอยู่เพิ่งเกิดได้23วัน
ครับ
กระสุนปืนห่างจากที่นอนของลูกน้อยเนี่ยไปเพียงประมาณ1ฟุตเท่านั้น
ครับ
ที่บ้านสันทรายตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนายเอกพลอายุ33ปีเจ้าของบ้านได้เล่าเหตุการณ์ว่ากระสุนปืนปริศนาไม่ทราบขนาด
อืม
ตกจากหลังคาใกล้กับที่นอนของลูกน้อยอายุเพียง23วันในคืนวันที่31ธันวาคมที่ผ่านมา
ครับ
ก็ช่วงฉลองปีใหม่
ครับ
ก็เล่าว่า นายเอกพลเล่าว่าในช่วงกลางคืนหลังจากตนเองได้ทำธุระส่วนตัวเสร็จเข้าไปอาบน้ำอะไรเรียบร้อยเตรียมจะเข้านอนคุณผู้ชมครับซึ่งมันเป็นช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนพอดี
ครับ
การเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็มีการจุดพลุเสียงดังทั่วบริเวณโดยขณะที่แต่งตัวอยู่ได้มีวัตถุ ตกลงทะลุหลังคาเกือบโดนหัวตัวเอง
อืม
ทีแรกคิดว่าเป็นหลอดไฟแตก
ครับ
และก็ได้สำรวจโดยรอบนะครับก็พบมีวัตถุอยู่ห่างจากที่นอนของลูกน้อยเพียงฟุตเดียว
ครับ
จึงหยิบขึ้นมาดูปรากฏว่าคุณผู้ชมครับมันเป็นหัวกระสุนปืนแต่ไม่ทราบขนาด ทำให้โอ้โหตกใจฮะแน่นอนใครก็ตกใจ
ครับ
1คือตัวเองเกือบจะโดนไอ้ลูกกระสุนนี้2ลูกน้อยนอนอยู่ใกล้ๆ
ครับ
แล้วถ้าเกิดมันพลาดไม่โดนตัวเองไปโดนลูกโอ้โหอันนี้ มันจะเป็นอีกเหตุการณ์ไปเลยนะฮะ
ครับ
จะไม่ใช่เหตุการณ์เคราะห์ดีแบบนี้นายเอกพลนะครับบอกว่าคืนนั้นนอนไม่หลับเลยคือคืนปีใหม่เนี่ยเขามีความสุขกันนะแต่ครอบครัวเนี่ยไม่สุขเลย
ครับ
นะเขากลัวคือมันพะวงไปเลยเพราะมันเจอเป็นลูกหัวลูกกระสุนแล้วเนี่ย เช้ามาเนี่ยนะเอกพลก็รีบเดินทางไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.แม่สายเลย
ครับ
ให้ติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีแล้วก็บอกว่าอยากจะฝากถึงคนทำด้วย ว่าอยากให้มีสามัญสำนึก
ครับ
อยากให้มีจิตสำนึกถึงความปลอดภัยของชาวบ้านชาวช่องเขาบ้าง
ครับ
อย่าไปทำด้วยความคึกคะนอง รู้สึกว่ามันมีปืนแล้วมันต้องยิง
อืม
อันนี้มันใช่เหรอหรือ
ครับ
เฮ้ยฉันมีปืนเนี่ยฉันไม่ได้ไปยิงที่ไหนเลยอ่ะปีใหม่เอามายิงกันสักหน่อย
ครับ
สัก 4-5 นัด คุณผู้ชมมันไม่ได้ตกที่บ้านตัวเองมันไปตกบ้านคนอื่นเขา
ครับ
แล้วแบบนี้จะเรียกว่ามันไม่ใช่ความเดือดร้อนมันก็คงไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ เคราะห์ร้ายถ้าเกิดมาลงที่เด็กทารก
ครับ
นี่บาปติดตัวอีก
ครับ
นะเราเป็นการสร้างบาปแบบไม่รู้ตัว
ครับ
ก็แน่นอนสืบสวนอยากจะให้จับได้เหมือนกัน
ครับ
ว่าใครยิง อะไรอย่างไร
ผมพาท่านผู้ชมไปเกี่ยวกับเรื่องกระแสของภาพยนตร์นาคาอวตารกันสักนิดนึงดังข้ามคืนเลยสื่อมวลชนหลายๆช่องทั้งนั้นนะฮะรวมทั้งเว็บไซต์หลายๆเว็บเนี่ยนะก็นำไปเล่นเป็นข่าวนะครับชาวบ้านเนี่ยเขาแห่ตามเลขบวงสรวงของภาพยนตร์นาคาอวตารจากที่มีชาวบ้านจังหวัดสุรินทร์ถูกเลขหวย กับการบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเมื่อวันที่ 18-19 ธันวาที่ผ่านมาและเมื่อวันที่
ครับ
26 คนหนุ่มไปบวงสรวงที่จังหวัดอุทัยธานีมีคนถูกหวยครับ
อืม
จาก ขันของน้ำมนต์
อืม
ที่จังหวัดอุทัยธานี
ครับ
แล้วจากนั้นเนี่ยไปวันที่ 28 ไปที่จังหวัดขอนแก่น เลขที่ได้ก็คือ 419 547 แล้วก็ 068 ตรงเลยคุณหนุ่ม
อืม ครับ
นะ3จังหวัดนี้ นะครับในงานพิธีบวงสรวงก็เฮกันลั่นเลยคุณหนุ่มนะฮะ
อืม
มาถูกหวยเกี่ยวกับเรื่องของภาพยนตร์ของนาคาอวตารนี่
เปิดประตูดวงของตัวเองนะว่าอย่างนั้นคือดวงใครดวงมันละผมว่านะมันเป็นดวงใครดวงมันเนาะ
เปิดประตูดวงของตัวเอง ครับเป็นความเชื่อ นะ แล้วก็ ที่จังหวัดขอนแก่น
ครับ
คุณหนุ่มเขามีคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งเป็น
อืม
คาเฟ่ร้านกาแฟแบบกลางทุ่งนา
ครับ
นะครับ
อืม
เราพาท่านผู้ชมไปชมรายงานพิเศษกับคุณพิมพ์ชนกโคเวียงกับร้านกาแฟร้านนี้กันครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปร้านกาแฟแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ชื่อว่านอนนาคาเฟ่เป็นร้านกาแฟที่ตั้งอยู่กลางเมืองขอนแก่น และยังมีบรรยากาศของทุ่งนาล้อมรอบเป็นอีกร้านที่คนชอบคาเฟ่ชอบบรรยากาศดีๆ ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ที่นี่ตัวร้านเหมือนเป็นบ้านหลังเล็กๆ ที่ทำจากไม้และกระจกทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเหมือนมาเยี่ยมเพื่อนและแวะกินกาแฟ นั่งตามมุมสบายชิลๆได้เลยค่ะ บริเวณยอดฮิตเห็นจะหนีไม่พ้นมุมที่เป็นทุ่งนากว้างๆ มองเห็นทั้งท้องฟ้าและทุ่งนาสีเขียว ตัดกันออกมาได้เป็นอย่างดี เรียกว่าธรรมชาติสร้างให้อย่างลงตัว ส่วนที่นั่งก็มีให้เราเลือกทั้งด้านในร้านและนอกร้าน ใครชอบแอร์ฉ่ำๆก็นั่งด้านใน ซึ่งเขาใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ตกแต่งออกมาได้อย่างอบอุ่นมากๆเลยค่ะ หรือใครอยากออกไปรับโอโซน รับแสงแดดก็จัดไปมุมเถียงนาเก๋ๆ หรือจะไปนั่งบริเวณที่เป็นกระท่อมหลังคา มุงจะก็ได้ค่ะ ทางร้านเขามีไว้ให้บริการ เรื่องของอาหารและเครื่องดื่มต่างๆ ร้านนี้ก็จัดเต็ม ไล่ลงมาตั้งแต่อาหารทานเล่นอาหารหนัก ที่ให้เลือกทั้งอาหารไทยและอาหารฝรั่ง และถ้าจะให้ฟินต้องตามด้วยขนมหลากหลายเมนู ทั้งหน้าเค้กและบิงซูต่างๆ หรือใครชอบทานโทสต์ทางร้านเขาเสิร์ฟมาแบบจานโตๆที่มีผลไม้เต็มจานได้เลยจ้ะ พอช่วงเย็นๆบรรยากาศด้านนอกจะดีมากๆเหมาะแก่การไปนั่งจิบกาแฟชิลๆแต่ถ้าใครไม่ใช่คอกาแฟก็มีเครื่องดื่มอื่นๆให้เลือกมากมายเรียกว่ามาแล้วนอกจากได้ถ่ายภาพมุมดีๆแล้วยังได้ดื่มด่ำบรรยากาศสวยๆของทุ่งนาที่นอนนาคาเฟ่อีกด้วยค่ะ
เห็นไหมคุณหนุ่มใครจะไปที่นี่ก็
ครับ
นี่เลยนะตามเบอร์โทรนี้แผนที่นี้
บรรยากาศดี
นะ
กาแฟอร่อย
นอนนาคาเฟ่
นอนนาคาเฟ่
ที่จังหวัดขอนแก่นคุณหนุ่มปิดอีกสักข่าวไหม
แสดงว่านอนนานี่คือต้องนอนกลางทุ่งนาเลยไหม
คือเขาอยู่ในนาเป็นร้านกาแฟที่อยู่ในบิ้งนา
นอนได้ไหม
นอนได้
อ๋อ นอนได้ด้วย
ครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
บรรยากาศดีขอนแก่นหนาวไหมล่ะพี่
บรรยากาศดี ก็หนาวนะ
ต้องถามคุณพิมพ์ชนกนะ
ใช่
เพราะว่า
ก็จากนั้นก็ไปทำบุญกันด้วยนะ ไปทำบุญกันด้วยอ่ะ
อ่ะ ผมให้ผมปิดหรือว่าเราจะพักเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อน
เดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนนะ
ครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามในช่วงที่2ของข่าวเด่นประเด็นดังครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวเด่นประเด็นดังในช่วงที่2ครับวันนี้วันที่2มกราคม 2565 ต้องบอกว่า7วันอันตรายพี่อีทคุณผู้ชมครับ29ถึงวันที่4มกราคม
ครับ
ใน7วันนี้เราจะมีตัวเลขแน่นอนครับแต่ละวันนั้นอุบัติเหตุเท่าไหร่
ครับ
เสียชีวิต บาดเจ็บเท่าไหร่อะไรอย่างไร
ครับ ครับ
คือไอ้การที่บอกตัวเลขเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องการจะ ย้ำว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องที่ดีมันเป็นเรื่องที่ไม่ดี
ครับ
มันเป็นเรื่องที่แบบไม่อยากให้เกิดนะแต่มันก็เป็นการเขาเรียกว่าอุบัติเหตุเป็นเรื่องที่เหนือความควบคุม
ครับ
คือไม่สามารถจะบอกได้ว่าจะเกิดเหตุอะไรอย่างไร
ครับ
ซึ่งในปีที่ผ่านมาปี 2014 ผมยกให้ว่า เป็นข่าวเรื่องของอุบัติภัยมากที่สุดนั่นก็คือเหตุเพลิงไหม้
ครับ
เพราะว่าปี 64 นี่โอ้โหคุณผู้ชมถ้าได้ติดตามข่าวตลอดทั้งปีมีแต่เรื่องของเพลิงไหม้
ครับ
นะจนส่งท้ายปีแล้วก็รับปีใหม่วันนี้เมื่อวานนี้ก็มีเหตุเพลิงไหม้อีก8ชีวิตวิ่งหนีรอดตายกันออกมาได้แบบบุดหวิด คุณผู้ชมครับมาเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างที่นนทบุรีครับหนุ่มขี่รถจักรยานยนต์ชนฟุตบาทเสียหลักชนกับเสาไฟฟ้าเสียชีวิตครับ
ครับ
เจ้าที่ตำรวจสภ.ปากเกร็ดครับรับแจ้งอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนฟุตบาทเสียหลักชนกับเสาไฟฟ้ามีผู้เสียชีวิต1รายก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพร้อมกับแพทย์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์และเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึง
ครับ
ที่เกิดเหตุเป็นถนน3เลนบริเวณเลนซ้ายพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่ามีโอสีแดงขาว
ครับ
หมายเลขทะเบียน1กไก่มม7064กรุงเทพมหานครสภาพนี้ล้มตะแคงด้านข้างด้านซ้ายเนี่ยมีร่องรอยการเฉี่ยวชนใกล้กันพบผู้เสียชีวิตคือนายอรรถพล นะครับคนจังหวัดนนทบุรี
ครับ
สภาพศพก็คือสวมเสื้อสีแดงด้านในเสื้อคลุมสีดำกางเกงสแล็กขายาวสีดำมีบาดแผลบริเวณศีรษะเลือดไหลเต็มพื้นเลยนะครับเจ้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงก็ช่วยกันสุดความสามารถในการปั๊มหัวใจใช้เวลาอยู่ประมาณ15นาทีแต่ไม่เป็นผล
ครับ
ผู้เสียชีวิตนั้นทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ครับ
จากการสอบถามนายพิษณุอายุ23ปีอาชีพขับแกร็บเห็นเหตุการณ์ก็บอกว่า ผู้เสียชีวิตขับมาตรงสะพานลอย ขับมาด้วยความเร็ว
ครับ
ปาดหน้าตนแล้วก็หันไปมองด้านซ้าย แล้วก็ชนกับฟุตบาทอย่างแรง
ครับ
รถกระเด็นไปกระแทกกับเสาไฟฟ้าทั้งคนทั้งรถ ตนเองนั้นตกใจนะฮะต้องจอด แล้วก็โทรตามกู้ภัยให้มาช่วย
ครับ
นะครับเบื้องต้นเจ้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบพยานหลักฐานที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งรวมถึงจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง
ครับ
เพื่อหาสาเหตุนะครับการเสียชีวิตหรือการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ตอนนี้ก็ส่งให้กับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ชันสูตรนะครับหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ ครับ ข่าวต่อไปพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดยะโส ที่วัดหนองสองห้องตำบลคำไผ่อำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรเนี่ย
ครับ
ได้มีการประกอบพิธีวิสงครามสีมา
อืม
เพื่อเป็นสิริมงคลต่อพุทธศาสนิกชน ที่มาร่วมในงานพิธีในครั้งนี้
ครับ
คุณหนุ่มรู้ไหมพิธีวิสงครามสีมาคืออะไร
ไม่อาจจะกำลังจะถามพี่อีทอยู่คืออะไรครับ
พิธีวิสงครามสีมาก็คือการแบ่งแยกที่ดินออกจากที่ดินธรรมดาที่ดินธรรมดาคือหมายความว่าเป็นที่ดินของบุคคลใดคนหนึ่งที่มีโฉนด
อืม
หรือเป็นที่ดินของหลวง จากนั้นเนี่ย ให้แบ่งเขต ออกมาโดยใครนะฮะพระเจ้าแผ่นดิน ของไทย
อืม
ต้องทรงพระราชทานแก่พระสงฆ์เป็นการเฉพาะเพื่อใช้ในการสร้างอุโบสถ
อืมครับ
นะฮะโดยประกาศเป็นพระบรมราชโองการ
ครับ
สำหรับวัดที่ได้รับพระราชทาน วิสุงคามเสมาเนี่ยถือว่าเป็นวัดที่ถูกต้องตามกฎหมายและมีฐานะเป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย
ครับ
นะฮะคุณหนุ่ม ก็คือวัด ที่มีการประกาศ วิสุงคามเสมา เป็นวัดที่สามารถบวชพระได้
อ๋อครับ ถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่
อ่า
ที่ยังไม่มีการประกาศก็คือเป็นวัดธรรมดาเขาไม่เรียกวัดเขาเรียกว่า สำนักสงฆ์
ครับ
การเป็นวัดจะต้องมีโบสถ์
อืม
มีโบสถ์เอาไว้บวชพระ
ครับ
โบสถ์ตรงนั้นมีการกั้นเขตแดนโดยพระมหากษัตริย์
ครับ
ต้องแบ่งให้แล้วพระมหากษัตริย์มีราชโองการ
อ่า
แต่งตั้ง แล้วก็ในวันนี้ทางทีมงานข่าวเด่นประเด็นดัง ก็ได้ไปร่วมมอบทุนการศึกษา ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองสองห้องทรัพย์เจริญเพื่อเป็นทุนการศึกษาอีกจำนวน52คนโดยคุณพิมพ์ชนกพเวียงเนี่ย
ครับ
เป็นตัวแทนของทางทีมงานข่าวเด่นประเด็นดังช่อง73ของเราไปมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่นั่นด้วย
ครับ
นี่ เอาบุญมาฝาก นะ
ครับ
อ่ะคุณหนุ่ม นะฮะ
พูดถึงเรื่องบุญแล้วเนี่ยผมมีที่จังหวัดสระบุรีประชาชนนับหมื่นหลั่งไหลกันคุณผู้ชมครับไปเข้าแถวรับปฏิทินใหม่
ครับ
ของหลวงพ่อสำเร็จเขาบอกว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับคุณผู้ชม
ครับ
ที่วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ครับ หนองตาโล่ นะครับที่จังหวัดสระบุรีมีคณะกรรมการมูลนิธิหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ได้จัดพิธีปลุกเสกปฏิทินโอ้โหเดี๋ยวนี้ต้องปลุกเสกปฏิทินแล้วนะพี่อีท
ครับ
ของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ครับ โดยมีพันตำรวจเอกสถิตสังประภัยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองแคนะครับพร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ได้นำปฏิทินปีใหม่ของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาแจกให้พุทธศาสนิกชนได้นับถือกราบไหว้เหมือนทุกๆปีที่ผ่านมา
ครับ
ซึ่งเป็นพระประจำจังหวัดสระบุรีที่มีคนกราบไหว้นับถือมากที่สุดในจังหวัดสระบุรีและก็ใกล้เคียงด้วยการแจกปฏิทินเป็นรูปหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์สีเหลืองทองซึ่งคณะกรรมการมีการเปลี่ยนสีปฏิทินทุกๆปี
ครับ
และทำต่อเนื่องมากว่า 15 ปีแล้วนะครับโดยแจกให้กับประชาชนในจังหวัดสระบุรีแล้วก็ประชาชนที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงได้เดินทางมารอรับปฏิทินกันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียว
ครับ
ซึ่งทางคณะกรรมการได้เตรียมปฏิทินปีใหม่ของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ไว้ประมาณ 40,000 ใบ ให้ประชาชนที่มารับต่อแถวเว้นระยะห่างพร้อมโชว์ผลการฉีดวัคซีนให้คณะกรรมการดูด้วย เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งก็มีไว้นะครับก็ได้มีการต่อแถวรอกันยาวไม่ต่ำกว่า1กิโลเลยทีเดียว โดยให้ต่อแถวเป็น3แถวรับได้คนละ1ใบเท่านั้นซึ่งการเข้ารับต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนให้กับเจ้าหน้าที่ เพื่อลงบันทึกเอาไว้เป็นการป้องกันการหมุนเวียนมารับซ้ำอีก ภายในงานยังมีโรงทานเพื่อให้ประชาชนนั้นมารอรับประทานอาหารได้กินตลอดทั้งวันไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวข้าวขนมหวานผลไม้เครื่องดื่มเอาไว้บริการประชาชนที่มารอรับแจกปฏิทินในครั้งนี้กินฟรีตลอดทั้งวันอีกด้วย ส่วนประชาชนที่ได้รับปฏิทินแล้วจะนำปฏิทินปีใหม่ของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ไปใส่กรอบ กับพ่อค้าแม่ค้าที่มาคอยให้บริการใส่กรอบอยู่หน้าพระวิหารก็มีบริการด้วย แต่ละร้านก็มีการแข่งขันกันรับใส่กรอบโดยมีการแจกแถมรูปหลวงพ่อศักดิ์สำเร็จศักดิ์สิทธิ์ฟรีอีกต่างหากด้วย
ครับ
เพียงราคาในการใส่กรอบ 180-200 บาทต่อ 1 รูป นะครับประชาชนก็ดีใจครับที่ได้ปฏิทินปีใหม่ของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ไปแขวนกราบไหว้ที่บ้านเพื่อเป็นความเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวกราบไหว้ขอโชคลาภกัน
ครับ
นี่ผมเพิ่งจะทราบนะฮะว่ามีการแจกปฏิทินแบบนี้มา 15 ปีแล้ว
อืม
คือ มีการทำพิธีปลุกเสกปฏิทินเลยนะไม่ใช่ปลุกเสกพระนะปลุกเสกปฏิทิน
ครับ
แล้วก็ประชาชน
ก็
พุทธศาสนิกชนจังหวัดสระบุรีกับใกล้เคียงเนี่ยเขารู้จัก หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ดีเป็นอยู่แล้วคือท่านอาจจะมีเรื่องของ เขาเรียกว่าความศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนพุทธศาสนิกชนเนี่ยนับถือ
ครับ
เหมือนว่าบูชาแล้วจะสำเร็จลุร่วงหรืออะไร
ครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเข้าไป
คือ ใช่คนไทยเนี่ยบางทีคนไทยเนี่ยจะยึดหลายๆหลายๆองค์เนาะที่
ครับ ก็
พี่
จริงๆแล้ว
พี่อิทนับถือองค์ไหน
ผมนับถือนาคา
นาคาคือ
ผมนับถือองค์พญานาค
อ๋อพญานาคอ๋อครับ
ครับ ครับ
นับถือเรื่องของอะไรครับพญานาคนี่เขาให้เรื่องของอะไรบ้างพี่อิท
เขา ปกป้องรักษาพระพุทธเจ้าค่ะ
อืม
เป็นความเชื่อของศาสนาพุทธนะอย่างคุณหนุ่มเป็นคริสต์
ผมเป็นคาทอลิกผมก็ไม่เข้าใจว่า
คาทอลิก ไม่เข้าใจ
คือไม่ใช่ไม่คือเข้าใจแต่เข้าใจน้อย
ครับ
น้อยหน่อยอย่างพี่อิทน่าจะอธิบายได้เข้าใจกว่า
คือที่รายการของเราเนี่ยมีผู้ประกาศข่าวเป็นพุทธกับ แคทอลิก
อืม
แล้วก็ น้องพิมพ์เนี่ยเป็นคริสต์
อ่า
แล้วก็มีบางดีนเนี่ยเป็นมุสลิมคือครบเลย ครบทุกศาสนาจริงๆนะ
อืม ครับ
<laughs> ทีมงานรายการเรา
ก็ต้อง
อ่ะครับ
อ่ะครับผมพี่
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดชลบุรีคุณหนุ่มนะฮะ
ครับ
ที่จังหวัดชลบุรีหนุ่มวัย53 ปี แปลงร่างเป็นซันตาคลอสครับพาครอบครัวเดินแจกข้าวสาร 1,000 กิโลและขนม เป็นการมอบของขวัญปีใหม่ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด 2019 ครับคุณหนุ่มนี่
ครับ
นะเมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 11 ส่งท้ายปีเก่าที่ผ่านมานายวสันต์บุญศรีอายุ 53 ปีพร้อมด้วยครอบครัวได้ทำการแต่งตัวเป็นซันตาคลอสเดินแจกข้าวสารถุงละ 5 กิโลและขนมคุกกี้ไปตามบ้านเรือนบริเวณริมถนนสาย 344 สี่แยกหนองปือหมู่ที่ 1 ตำบลหนองไผ่แก้วอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี
ครับ
เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พ.ศ. 2565 เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กำลังใจให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด 2019 โดยได้แจกข้าวสารเป็นจำนวนทั้งสิ้น 1 ตันหรือ 1,000 กิโลกรัม
ครับ
จากการสอบถามนายวิสันที่แต่งชุดซันตาคลอสเนี่ย ที่เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองไผ่แก้ว
ครับ
เปิดเผยว่า เนื่องจากในวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของตนเองอ๋อเป็นวันเกิดของเขาคุณหนุ่ม
ครับ
และตรงกับวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับ
นะซึ่งมีความตั้งใจอยากจะทำบุญแบ่งปันความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับชาวบ้านตามกำลังที่พอจะมีอยู่จึงพาครอบครัวแต่งชุดซันตาคลอสเดินแจกข้าวสารให้กับชาวบ้านผู้สูงอายุผู้พิการและก็ผู้ป่วยติดเตียง
ครับ
และก็แจกขนมให้กับเด็กๆมีข้าวสารใส่ถุง5กิโลกรัมจำนวน250ถุงขนมคุกกี้อีก200กล่อง โดยพื้นที่ดังกล่าวเป็นเขตรับผิดชอบดูแลของตนเองในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาเทศบาลหนองไผ่แก้วก็เป็นการทำบุญ วันเกิด เป็นการมอบของขวัญส่งความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่อีกด้วย
อืม
ก็ ข่าวอย่างนี้เนี่ยผมยินดีนำเสนอนะ
ครับ
ผมถือว่าเขาไม่ได้สร้างภาพ
อืม
นะเขามี
วันเกิดด้วยว่าอย่างนั้นเถอะ
วันเกิด นะ
นะ
คือ
ก็อยากจะมอบและอย่างหนึ่งรู้สึกว่าเป็นเขตรับผิดชอบของท่านอยู่แล้วด้วยที่ต้องดูแลพี่น้องประชาชน
อันนี้เป็นเงินส่วนตัวนะ
ใช่เป็นเงินส่วนตัวแต่ว่าเขาก็แจกแบบเหมือนประจำทุกปีอยู่แล้วด้วย
ถูก
ก็คือทำสม่ำเสมอแหละ
ใช่
ไม่ใช่ว่าที่พี่บอกว่าทำเอาหน้านี่คือบางคน
คือผมมองว่าการที่จะทำความดีเนี่ยนะ
อืม
คุณอย่าไปมองพฤติกรรมของคนบุคคลนั้นว่าเป็นอย่างไร
ครับ
แต่ขึ้นอยู่กับ เขาทำอะไร
อืม
ในตอนนั้นมากกว่า นะบางคนเนี่ยเห็นเขากินเหล้าทุกวัน นะ เห็นเขาตกเย็นมานั่งกินเหล้าดื่มว่าเป็นวงทุกวันแต่ คุณรู้ไหมคนแบบนั้นอ่ะ
อืม
เขาไปทำความดีมากกว่าบุคคลที่ไปเที่ยวแล้วโพสต์ ว่าเขาแต่ไม่เคยทำอะไรเลย
อืม อืมอืม
ไม่เคยไปช่วยเหลือสังคมที่ไหนเลยแต่คอยอิจฉาคอยคอมเมนต์เขานี่คือบุคคลที่มีความอิจฉาริษยา
อืมอืม อืมอืมอืม
เขาเรียกมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำ
อืม
นะ อันนี้เขามือพายด้วยเท้าก็ไม่ลาน้ำด้วยเนี่ยนะ
ครับก็ช่วยสังคมเนาะ
ครับ
พี่น้องประชาชน
คุณหนุ่มมีสักข่าวไหมหมดหรือยัง
ครับ ผม ไม่มีละ
อ่ะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปนี่ข่าวสุดท้าย
คุณผู้ชม ครับ
ไปที่จังหวัดพังงา
ครับ
นะครับนักท่องเที่ยวแห่ชมแสงแรกของปี 2565 บนจุดชมวิวสุด Amazing เสม็ดนางชีพังงา เมื่อเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่จุดชมวิวเสม็ดนางชีบลูทีครีสอร์ท นะครับบ้าน หินล่มหมู่ที่ 2 ตำบลคลองเคียนอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงามีกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติชื่นชอบและหลงใหลในธรรมชาติได้เดินขึ้นไป พักค้างเพื่อรอชมสัมผัส แสงแรกของวันปีใหม่ นะครับจนห้องพักที่เนี่ยเต็มทุกจุดชมวิวเลย นะครับก็ตลอด 5 ปีที่ผ่านมาเนื่องจากมีวิวที่สุด Amazing ของอ่าวพังงาแบบพานาโรมา180 องศาเลยเขาว่างั้นนะคุณหนุ่ม
ครับ
มีป่ามีเกาะเป็นภูเขาหินปูนหลากหลายนะครับมีหลายรูปแบบเรียงรายกันอยู่ทั้ง อยู่อย่างสวยงามจนสุดลูกหูลูกตาและผู้ประกอบการได้สร้างห้องพักเก๋ๆสไตล์
อืม
บูติกพร้อมกับรังสรรค์เมนูซีฟู้ดที่สุดแสนอร่อยและก็สดโดยใช้วัสดุเนี่ยจากชาวประมงพื้นบ้านเป็นการช่วย
อืม ครับ
ชาวประมงด้วยในเขตพื้นที่ก็คือจะเอามาสดๆเลยมาจอดขายก็ตรงนั้นแล้วก็ทำตรงนั้น
อืม
อันนี้ก็สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะที่จังหวัดพังงา
ครับ อ่ะช่วงนี้คุณผู้ชมครับปิดท้าย
ต้องขอขอบคุณนี่เลยนะฮะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบีเฮิร์บ
ครับ
นะครับสนธยาการช่างนวรัตน์ทรานสปอร์ต
อืม
โรบินสันไลฟ์สไตล์ซูมรีสอร์ทผลิตภัณฑ์น้ำดื่มพัด แล้วก็สถานีโทรทัศน์ ช่อง 73 baanbaantv สถานีของทุกคนของเราให้เราผลิตรายการดีๆนะครับ
คุณผู้ชมครับก็แน่นอนครับ การ์ดอย่าตกครับเป็นห่วงอย่างยิ่ง
ครับ
Universal Prevention จำอันนี้เอาไว้ให้ดีเลยนะฮะแมสต้องใส่ตลอดเวลา
ครับ ครับ
เจลล้างมือ ซื้อชุดตรวจ ATK ติดบ้านเอาไว้อาทิตย์หนึ่งตรวจสัก2ครั้ง
ครับ
แล้วก็ไปไหนเนี่ยพยายามเว้นระยะ
ครับ
คนเยอะๆที่คนเยอะๆไม่เอาเลย
ครับ
อย่าเข้าไปนะครับคุณผู้ชมครับสามารถติดตามข่าวสารของเราได้ทางช่องทางช่อง 73 กล่อง Gmm-Z
ครับ
และ PSI นะครับ
ครับ
รวมถึงแฟนเพจ Facebook และ YouTube ด้วยครับ
รวมทั้ง TikTok
ครับ
และก็สื่อโซเชียลอีกมากมาย
ครับ
นะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดเวลาผมอินกระแสข่าวครับ
ผมหนุ่มรัฐศกรครับ
ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ